สวัสดีค่ะ เรามาดูเล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้เป็นหนังสือของ Usborne นะคะ เป็นหนังสือเพลงค่ะ Calming Music Book นะคะ เล่มนี้เนี่ยก็จะมีกล่องใส่ถ่านข้างหลังนะคะ เปลี่ยนถ่านได้ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะคะ ซึ่งเราจะประหยัดแบตเตอรี่นะคะ เวลาที่เราไม่ใช้ ด้านในนะคะ เขาก็จะสอนเด็กๆว่าก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ย เราควรที่จะปฏิบัติตัวยังไง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย เข้าสู่ความสงบ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเข้านอนจริงๆอะไรเนี้ยนะคะ บางทีเด็กๆตื่นเต้นมากเลยเป็นไปไหนทำอะไรมาทั้งวัน แล้วก็รู้สึกแบบคึกคักมากเลยก่อนนอนก็ไม่นอนสักทีนึงนะคะ เล่มนี้ช่วยได้ค่ะ ในหน้าแรกนะคะ ภาพประกอบของเขาเนี่ยก็สวยน่ารักมากเลยนะคะ บรรยากาศของเขาก็จะเป็นแบบเหมือนช่วงเวลาก่อนเข้านอนนะคะ เขาก็ชวนเด็กๆเนี่ยมาทำตามสัตว์ในเล่มนี้ค่ะ เจ้า Lemur เนี่ยเขาก็บอกชวนเด็กๆว่าให้ลองมานั่งนิ่งๆนะคะ แล้วก็ฟังดนตรีดูนะคะ ทำแบบฉันเนี่ยแหละ แล้วเธอก็จะ ดูรู้สึกสงบขึ้นนะคะ ในเล่มนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้รูปประโยคด้วยนะคะ ว่าขณะที่เราทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราก็ทำอะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราใช้รูปประโยคว่าอะไรนะคะ ในเล่มนี้ เช่น Can you sit like lemur while you listen to นะคะ ก็จะสอนว่าขณะที่เราทำอะไรแล้วเราทำอะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราใช้รูปประโยคยังไงด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเล่มนี้เขาจะมีความรู้เกี่ยวกับดนตรีที่เด็กๆกำลังฟังนะคะ ซึ่งเป็นดนตรีที่เป็นสากลค่ะ รู้จักกันดีนะคะ ก็จะมีชื่อเพลงนะคะ ว่าเรากำลังฟังเพลงอะไรอยู่นะคะ อันนี้จะมีสอนว่าให้กดตรงไหนนะคะ ก็จะบอกว่า press here นะคะ ก็คือเป็นประโยค เป็น คำสั่ง ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะคุ้นเคย ถ้าเกิดว่าใช้บ่อยๆ ก็จะคุ้นเคยแบบ อ๋อ press here คือการสั่งให้กดนั่นเองนะคะ แล้วแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีเชฟที่จะตัดทะลุนะคะ ให้เด็กเล็กเนี่ยเขาได้เรียนรู้กับรูปร่างรูปทรงโดยการคลำด้วยนะคะ โอเค หน้าถัดไปนะคะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูก baby otter เนี่ยนะคะ เขาก็แบบกำลังจะเข้านอนแล้วนะคะ คุณแม่ของเขาก็เลยบอกว่าให้มาฟังเพลง แล้วก็ลองเอนหลังนะคะ ลองพิงคุณแม่นะคะ แล้วก็ ลองจินตนาการซิว่าเราเนี่ยกำลังล่องลอยไปในผืนน้ำนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้เราสงบนะคะ ก็เด็กๆก็ลองหลับตาแล้วก็ลองพิงซบคุณแม่ดูนะคะ แล้วก็ลองฟังเพลงแล้วลองทำตามดู ในหน้านี้เนี่ยก็คือมีบอกว่าเพลงที่เรากำลังฟังเนี่ยคือเพลงของใครนะคะ เพลงสงบไพเราะมากเลยนะคะ แล้วภาพก็สวยมากด้วยในเล่มนี้นะคะ หน้าถัดมานะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย ลอง ขดตัวลงในผ้าห่มนะคะ แล้วก็หลับตาดูแล้วก็ฟังเพลงเหมือนเจ้าหนูน้อยตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเป็น step step แล้วเนาะ เด็กๆเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบ calm down แล้วนะคะ เพลงก็เพราะมากเลย โอเค เดี๋ยวเราปิดเพลงก่อน การปิดเพลงนะคะ คือกดซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค หน้านี้นะคะ ก็เริ่มที่จะเย็นและพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆต้องมาลองนะคะ ทำตามเหมือนลูกสิงโตเลยนะคะ ลองนอนนะคะ แล้วก็ relax นะคะ ปลดปล่อยนะคะ ปล่อยให้มือให้เท้าเนี่ยสบายสบายนะคะ เราก็ฟังเพลงดูแบบลองแบบว่าทำตัวให้สบายสบายนะคะ แล้วก็ฟังเพลง เพลงก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าตามภาพเลยนะคะ ความรู้สึกของเราเวลาเราฟังเพลงเนี่ย เราจะได้แล้วเราดูภาพไปด้วย เราก็จะได้ความรู้สึกที่มันแบบตามบรรยากาศของภาพเลยนะคะ เขาเลือกเพลงได้ดีมากเลยค่ะ โอเค หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นน้องโคอาล่านะคะ โคอาล่าก็คือบอกว่าเนี่ยมาให้คุณแม่กอดนะคะ คุณแม่กอดแล้วก็เด็กๆก็หลับตานะคะ แล้วคุณอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่แล้วก็ หรือคุณพ่อนะคะ แล้วเราก็จะนอนฟังเพลงไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเราฟังมาหลายเพลงแล้ว เพลงนี้คือเพลง meditation นะคะ เป็นเพลงที่ทำให้เด็กๆสงบนะคะ แล้ว <coughs> ก็พร้อมที่จะเข้านอนนะคะ โอเค เพลงเพราะมากนะคะ เล่มนี้แล้วก็ภาพสวยมากนะคะ โอเคค่ะ เราก็จบ การ รีวิวเล่มนี้กันที่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ